สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะเสนอเมนูอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ ป่นกะปูนะคะ ปูนานะคะ ปูนานี่เราเอามานึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ จะแกะเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ เอามานึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาแกะตรงนั้นออกเนาะแล้วก็เอาเท้ามันออกนำ ใส่ครกนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีพริก มีหอมนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมีพวกพริกพวกน้ำปลาอะไรแบบนี้นะคะ อืมเดี๋ยวรอดูนะคะ แกะเราจะต้องเอาอันนี้ออกด้วยนะคะ เพราะมันจะแข็ง ตรงนี้นะคะ อืมฟันจะหัก นะคะ อืม หักเอาแบบนี้นะคะ อันนี้เอาออกจนหมดอันนี้นะ คนอีสานเขาเรียกว่าองกระปูนะคะ ตรงนี้มันจะอร่อย เอาข้าวเหนียวจิ้มก็อร่อยนะคะ ตรงนี้ เอาไว้ให้เด็กๆจิ้มนะคะ ก็แค่ได้เสร็จแล้วก็เราก็มาตำนะคะตำให้ละเอียด แต่ถ้าตัวมัน อันนี้มันตัวมะตัวเขาเรียกว่าอะไรมัน
ตัวผู้
ตัวผู้มันตำไม่ค่อยแหลก แล้วก็มาโขลกนะคะ ให้มันแหลก ปูนี้ถ้ามันตัวแก่แล้วมันจะ โขลกไม่แหลกนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องเอาตัวที่มันอ่อน ถ้าตัวแก่แล้วก็กินก้ามปูนะคะ โขลกพอละเอียดแล้วนะคะ พริกนี่เราก็จะเอาใส่ก็คือและ พริกนี่เราเอาไปเผาก่อนนะคะ มันจะได้หอมนะคะ อันนี้กลัวเผ็ดมากก็ใส่ประมาณหกเม็ดเพราะพริกอันนี้เผ็ดมากพริกจากสวนเองเลย พอโขลกละเอียดแล้วก็ปรุงรสนะคะ อันนี้น้ำปลาร้านะคะแล้วก็ไปต้มให้มันเดือดก่อน ใส่หอมลงไป โขลกหอมใส่ด้วยกันมันจะได้ หอมอร่อยนะคะ ชิมรสก่อน อืมอร่อย ถ้ายังมันไม่
แล้วแม่ถามว่าไอ้ตีเป็นหยังแต่พ่อถามว่าไอ้ตีไปกินหยังแล้วกิน
เอาน้ำปลาใส่อีกนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน เริ่มยัง ฮะ โขลกเสร็จแล้วนะคะดูหน้าตานะคะ อืม
เป็นมาตัด
เห็นไหม แต่งหน้านิดนึง อืมสวย นะคะพร้อมรับประทานค่ะ